เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยฮะ CAT ORDER นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมเราอยู่ในเกม Princess Connect re:dive อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ขอเป็นคลิปนะฮะอาจจะสั้นหรือว่าจะเร็วไปก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะฮะก็อย่างที่รู้กันดีฮะในเมื่อวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับผมก็ขออวยพรทุกท่านไว้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะฮะที่เดินทางอยู่ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็ทุกท่านที่กำลังเล่นน้ำอยู่ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ฮะช่วงนี้อาจจะติดธุระนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ไปสักพักหนึ่งฮะแต่ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะรับชมคลิปนี้นะฮะอย่างสนุกสนานแล้วกันนะฮะอ่ะอย่างที่รู้กันฮะว่าฉายางผมน่ะมันแมวเกลือนะฮะ <laughs> ในเมื่อน้องฮะน้องฮะเขาคงนะฮะน้องผมนะได้ส่งมามาพี่มีกาชาตูใหม่เข้าแล้วนะฮะและเปิดฟรีด้วยนะฮะแล้วน้องบอกว่ามันตึงนะฮะแบบว่าน้องบอกว่ามันตึงมากนะฮะแบบคือแบบเปิดแป๊บเดียวก็ได้แล้วว่าเอ้ยอะไรมันจะออกง่ายขนาดนั้นนะฮะซึ่งผมก็ได้แบบอดใจไม่ไหวละเลยแบบตื่นขึ้นมาอัดคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะนี่ pack up กาชามาม่า challenge คริสต์มาสนะฮะว้าอย่าท้าฮะผมบอกไว้เลย <laughs> อย่าท้า CAT ORDER นะฮะฉายานี้มันมาง่ายๆฮะแมวเกลือฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแล้วกันนะฮะว่าแล้วมันต้องเกลือฮะจัดไปฮะวันนี้เปิดฟรีสิบครั้งดูไว้ไอ้น้องดูไว้พี่ในของจริง
Oh my god! Wow!
พี่นะของจริงผมว่าอย่างน้อยผมไม่เกินร้อยโลอะไม่ต้องช้าดูไว้ไอ้น้องนี่เปิดด้วยใบเทา <laughs> sample ไปอ่ะมาอยากเห็นพี่เปิดได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอ่ะสิบใบฟรีวันนี้อ่ะวันที่สี่เอ้ยไม่ใช่ดิเดือนสี่วันที่สิบสี่จัดไปไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูคนจริงอ่ะเขาไม่พูดเยอะหรอก <laughs> คนจริงเขาไม่พูดเยอะบอกแล้วเกมนี้มันลูกรักเออเอาเอาเอาเข้าไปบอกแล้วลูกรักดูไว้ไอ้น้องอ่ะอายาเนะฮะอายุมิยูคาริฮะอืมเกียร์ตัวหนึ่ง
Easy!
ไอ้น้องแม่ไอพี่มันไอ้น้องคนจริงไม่พูดเยอะสามหมื่นอะอะสามหมื่นอะมีฟรีกี่วันเจ้าวันนี้เลยสามหมื่นอะเอาดิเฮ้ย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 อืมนึกว่าจะตำนานท่านผู้ชมผมมาคนจริงบอกเลยอย่าท้าแคนผมอะอวดกันเป็นไม่ได้ท่านผู้ชมจัดไปอืม มีอีกไหม มีอีกไหม
素敵な仲間が増えますよ。
มีอีกไหม ขอสิบ เอ้ยใบแรกเลยป่ะสองใบละอืม อย่าหลุด อย่าหลุด อือหือ เขียวกะ กดข้ามไปหนึ่งที อืมแปลกๆแล้ว กดไปฮะ มันกำลังมา กด กดข้ามไปหนึ่งที กูนึกว่าจะนาน เฮ้ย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  ทำให้เด็กมันดูอย่าบอกว่าโดนน่ะ ก็อย่ากลัวดิครับเพชรมี ไม่เคยกลัวกดข้ามไปอีกหนึ่งที ยังไม่ใช่โลนี้ยังไม่ใช่หรือว่าเราต้องมีจังหวะวะ ผมคิดว่ายังไงก็ไม่เกินร้อยโลฮะ อืมผมว่าเราต้องมีจังหวะแล้วว่ะท่านผู้ชมฮะ ผมรู้สึกว่าชาเลนเนี่ย ชอบคิดมัดใช่ไหม ไม่ต้องอธิบายเยอะฮะตัวนี้อยากได้ก็เปิดฮะ อืม
クリスマスを無駄なくゆさくゆくゆくゆさくゆさくゆさクリスマスを無
ไป มาละ พลังมาเต็มหมาม้ากระพริบตาให้แล้วเมื่อกี้ กระพริบตาเมื่อกี้ใช่เลยใช่
素敵な仲間が増えますよ。
ชุดนี้นะมาละมาละ ผมมาละ มาละ มาละเกลือมาละ เฮ้ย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  นี่วันแรกล่อจะหมดแล้วเนี่ย ก็ไปดิครับ บอยั่นอยู่แล้ว มีไหม หายไปหมื่นเพชรแหลกสลายลงในพริบตาอย่าไปกลัว ตก ตกลง อุ้ย ใช่ปะ ต้องใช่ละ ใช่ ต้องใช่ละ
おめでとうございます。
ไม่ใช่ก็บ้าละใช่ต้องใช่ละ มารัวๆอย่างนี้แสดงว่าใช่ ใช่ต้องใช่ละลิน นางฟ้าที่น่ารักที่สุดของโลกมาแล้วใครวะ
明かりが愛をお届けしますね。
<laughs> เท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่ เท่าไหร่มามะ เท่าไหร่ครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เกินไปเกินเกินเกิน เกิน เดี๋ยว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 มันไม่อืม เอ่อ The fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เคยกลัวที่ไหนครับ ไม่เคยกลัว บอกเลยคุณคาริน
素敵な仲間が増えますよ。
ต้องมาแล้วจังหวะนี้ คุณคาริน คุณคาริน จะทำคลิปดีๆสักคลิปหนึ่งมันไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ ก็จัดไปดิ กลัวปะล่ะ ใช่แล้วล่ะ ต้องใช่แล้วล่ะ ต้องใช่แล้วคุณคาริน
おめでとうございます。
ต้องใช่แล้วล่ะ เนี่ย ใบเนี้ย กดข้ามไปหนึ่งที ซ้ำ ร้อยยี่สิบไปแล้ว บอกแล้วเพชรอยู่ในมือเป็นไม่ได้ เอ้ย ใช่ปะ
素敵な仲間が増えますよ。
ต้องใช่แล้วล่ะ โอมเพียง โอ้โห ถ้าไม่มีใบลุงนี่กูได้ตำนาน ตำนานมีอยู่จริง ใช่ปะ เตรียม อืม โอเค โอเค วันแรกก็รอดซะกูหมดเพชรเลย
クリスマスを無駄なくきっちり楽
<laughs> จากสามหมื่นนะผู้ชม หมดไปหมื่นห้า ท่านผู้ชมอาจจะถามนะว่าผมทำเพื่ออะไรฮะ ก็ตามนั้นนะร้อยสามสิบโลไปแล้วนะ <laughs> โอ้โห เอาเท่าไหร่ฮะท่านผู้ชมมาบอกแล้วอย่าท้า
犯人
นะฮะ CAT ORDER มันของจริงนะฮะ
特定の条件を達成すると
ว่าแล้วมันต้องโดนนะผู้ชม
報酬がもらえますよ。頑張りましょう。
ว่าแล้วมันต้องเกลือฮะ บอกแล้วอย่าเข้ามาบ่อย <laughs> บอกแล้วอย่าท้าไอ้น้อง
変身できるのは
นี่พี่นี่ของจริง พี่บอกเลยนี่ตั้งโชว์เลย ถ้าเองได้ดูคลิปนี้นะ
半人前の私。
เองเองจะเหวอ เองจะบอกว่าพี่ทำเพื่ออะไรนะ <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ เออ โดนว่ะ ตู้นี้ผมโดนว่ะท่านผู้ชม โดนว่ะ โดนแน่ๆท่านผู้ชม เออ โดน โดนฮะ โดนนะ อ่ะ ตั้งให้ดูเลยฮะ อ่ะ ตามนั้นฮะท่านผู้ชมฮะ
魔法少女になったと。
หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไป เจอกันใหม่ไลน์หน้า หรือว่าคลิปหน้าจะเป็นไร ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ ช่วงนี้สงกรานต์ก็เที่ยวเล่นกันให้สนุกนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะฮะ ยังไงขอบคุณมากจริงนะฮะที่เข้ามารับชมนะผม CAT ORDER ก็ บายจ้า บายครับผม บาย